สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ Ruankaew Mobile Channel ช่องให้ความรู้เกี่ยวกับมือถือแอปพลิเคชันและเน็ต VPN รวมถึงเรื่องราวต่างๆที่ท่านผู้ชมสนใจและมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ RMC หรือ Ruankaew Mobile Channel อัปเดตการรีวิววันอังคารที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวันนี้นะครับก็ถือว่า ได้มารีวิวห่างหายไปหลายวันนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ของไทยเรานะครับ วันนี้ จะนำเสนอในส่วนที่ เขาเรียกว่า เอาง่ายๆว่าให้ทำความเข้าใจในส่วนของผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น หัวข้อไตเติลในส่วนของการที่เราจะเรียนรู้ในเรื่อง เน็ต VPN นะครับว่ามีส่วนประกอบอย่างไรหรือว่ามีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นนั้นนะครับขอเข้าไปที่โน้ตเพจสักนิดหนึ่งนะครับก็คือเอาง่ายๆว่า เมื่อท่านผู้ชมเข้ามาสู่คลิปนี้แล้วนะครับเข้าไปที่ใต้คลิปนะครับก็จะพบนะครับว่าในส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับ ทั่วไปนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับ เน็ตฟรี VPN นั่นเองนะครับซึ่งจะประกอบด้วยการที่จะใช้งานได้จริงนั้นมีเทคนิคและวิธีการที่เหมาะสมอย่างไรบ้างนะครับก็จะอยู่ เป็นสามหัวข้อ หลักใหญ่ๆสำคัญนะครับท่านผู้ชมซึ่ง RMC นั้นได้ รวบรวมในส่วนของประสบการณ์ที่มาแจงให้กับ เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมนะครับพี่ๆน้องๆก็แล้วแต่นะครับที่อยากจะเล่นเน็ต VPN ด้วยราคาที่ประหยัดนะครับและก็เอาง่ายๆว่าแบบสบายใจนะครับ ควรจะเป็นมือถือ Android สามจี หรือ สี่จี นะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชม หมายความว่าในส่วนประกอบนะครับพวกคนมีมือถือนะครับก็ควรมีมือถือที่เป็น Android นะครับซึ่ง Android นี้ต่างจาก iPhone หรือว่า ต่างจากเขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนอื่น เพราะเหตุใดนะครับก็คือ Android นี้สามารถที่จะ ทำการดาวน์โหลด ไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆที่เล่นเน็ต VPN นะครับได้มากมายนะครับในส่วนของ Google Play หรือ Play Store นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับที่บอกว่าเป็น สามจี หรือ สี่จี ขึ้นนะครับก็คือ สองจี นั้นนะครับจะช้ามากนะครับของผมนั้นนะครับเห็นไหมก็จะอยู่ใช้ สามจี นะครับซึ่งก็ไม่มีราคาแพงนะครับก็เป็นราคาถูกแต่ว่า เหมาะสมที่จะเล่นเน็ต VPN นั่นเองนะครับก็ถือว่า เป็น Android สามจี นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือหลักการข้อที่หนึ่งนะครับในการที่เราจะเล่น เน็ต VPN ได้ที่ เหมาะสมนะครับหรือว่าที่จะเป็นส่วนประกอบหนึ่งนะครับ ลำดับที่สองหรือว่าข้อที่สองนะครับท่านผู้ชมซิมที่ใช้นะครับ กับโปรที่เหมาะสมนะครับจะต้องเหมาะสมกับแอปที่ใช้หรือแอปที่ช่วยเล่นเน็ต VPN นะครับ เช่นนะครับผมยกตัวอย่างนะครับท่านผู้ชม ซิม True นะครับ ถ้าหากว่าผมยกตัวอย่างว่าเรามีซิม True นะครับถ้าหากมีซิม True เสร็จ เราไม่ต้องมีโปรเน็ตนะครับหมายถึงว่าไม่ต้องมีโปรที่ใช้เล่นอินเทอร์เน็ต แต่ว่าเราจะต้องมีโปรที่เหมาะสมกับแอป ที่ใช้นะครับเช่นนะครับ แอป เอช ที ที พี Injector หรือว่าแอป Open VPN เป็นต้นนะครับ เราจะใช้ในส่วนของ Pro ทู ไอ ดี ก็ได้นะครับ Pro Face Pro Line ก็ได้นะครับแต่ว่านะครับก็จะมีข้อที่สามติดตามมานะครับก่อนที่จะไปถึงข้อที่สามข้อที่สองนั้นผมก็จะบอกว่า ซิมที่ใช้กับโปรที่เหมาะสมเช่นซิม ทู Pro ทู ไอ ดี นะครับในส่วนของ ดี แท็ก นั้นซิม ดี แท็ก นะครับ Pro Viber นะครับที่สามารถเล่นได้นะครับ และก็ในส่วนของซิม เอ เอส นั้นนะครับก็จะ ใช้งานในส่วนของ Pro Super Social นะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆนั้นท่านผู้ชมก็จะต้องคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับเรามาดู ค้นหาคลิปที่อยากดูนะครับท่านผู้ชมก็คลิกตรงนี้ได้นะครับที่อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็จะเข้าไปสู่หน้าของ playlist ของช่องนะครับแล้วเราก็เลื่อนดูในส่วนข้อมูลต่างๆในคลิปที่สนใจนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับดูรายละเอียดวิธีการจะเข้าใช้งานเพราะว่าที่ผู้รีวิวแจ้งให้กับท่านผู้ชมนั้นได้ค้นหาเองเนื่องจากว่า ในช่องนี้นั้นนะครับได้ทำการรีวิวคลิปมามากกว่า หนึ่งพัน คลิปนะครับเพราะฉะนั้นผู้รีวิวต้องขออภัยด้วยนะครับที่บางครั้งไม่สามารถตอบรายละเอียดต่างๆได้มากมายเห็นไหมฮะก็จะมีในส่วนของลิงก์ด้วยนะครับท่านผู้ชม ลิงก์ของแอปเล่นเน็ตฟรี VPN ประจำช่องนะครับซึ่งได้เครดิตจาก Real Master Cyberman นะครับก็แบ่งปันมาให้กับช่องของ Ruankaew Mobile Channel นะครับ เห็นไหมฮะ ก็อยู่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมสามารถคลิกเพื่อทำการดาวน์โหลดนะครับทดสอบใช้งานได้ทั้งสามซิมซิม ทู ต้องมี Pro ทู ไอ ดี เป็นหลักนะครับซิม ดี แท็ก มี Pro Viber แล้วก็ซิม เอ เอส นั้น Super Social นะครับใครไม่ทราบรายละเอียดหรือว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับก็สามารถคลิกเข้าไปได้ดูในจุดของการค้นหาคลิปที่อยากดูได้นะครับเอาเป็นง่ายๆว่านะครับเมื่อเราทราบหลักการ สามข้อตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็จะเข้ามาทดสอบนะครับเพื่อให้มองเห็นนะครับผมถือว่าคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมนั้นท่านใดที่ทราบแล้วก็สามารถข้ามได้นะครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นคลิปที่แนะนำหรือว่าเข้าใจ ให้ท่านผู้ชมที่มีความสนใจอยากเรียนรู้นั้นได้เข้ามารับดูรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเข้าไปที่การตั้งค่าของเครื่องก่อนนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าในตัวอย่างการทดสอบนั้นนะครับ เราใช้ในส่วนของซิมการ์ดอะไรนะครับ ในวันนี้นะครับก็ใช้ในส่วนของซิมทูนะครับ เห็นไหมฮะข้อมูลมือถือต้องเปิดให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ในส่วนนี้นะครับ เมื่อเราเปิดข้อมูลมือถือเสร็จนะครับ ผมก็จะออกจากหน้าจอนะครับ ในส่วนของซิมทูเราก็จะคลิกเข้าไปที่รูปโทรศัพท์นะครับ เพื่อที่จะเช็ค ในส่วนของซิมที่ใช้นะครับ เราทราบว่าเป็นซิมทูนะครับ แต่ว่าจะเป็นซิม ในส่วนของโปร ไหนนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็จะอาศัยเวลานี้สักนิดหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจนะครับ เราออก เห็นไหมฮะ เราก็ออกเข้ามาสู่ในส่วนของ อาการ ในส่วนอขอโทษนะครับ ผมจะคลิกเลื่อนตรงนี้มาเท่านั้นเองนะครับ <laughs> มือไปคลิกใส่ตรงนั้นก็ต้องขออภัยด้วย โปรโมชั่นของคุณคือออนไลน์แชมเปี้ยนซิมกัมพูชานะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อเติมเงิน ห้าสิบ บาทนะครับ สามารถดู เอช ที วี ผ่านแอปนะครับท่านผู้ชม นะครับ ได้ สามสิบ วัน แต่ว่าถ้าหมด สี่จิกก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือว่า จำกัด สี่จิก ใน สามสิบ วันผ่านแอป เอช ที วี นะครับ แล้วก็จะสามารถมีเน็ต สามร้อย เอ็ม บี นะครับ สามร้อย เอ็ม บี ก็ดูหนังสักเรื่องหนึ่งก็หมดนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็เล่น Facebook ไลน์ ฟรี ตลอด สามสิบ วันนะครับ เมื่อเติมเงินใหม่อีกนะครับ ห้าสิบ บาทภายใน หนึ่ง เดือนต่อไป ก็จะสามารถได้โปรโมชั่นตรงนี้อีกนะครับ เงิน ห้าสิบ บาทนั้นสามารถใช้โทรออกได้นะครับ ผมก็คิดว่า โปรออนไลน์แชมเปี้ยนซิมกัมพูชา หรือว่าซิมออนไลน์แชมเปี้ยนซิมกัมพูชานั้นนะครับ ใช้งานได้ประหยัดที่สุดนะครับ หรือท่านจะเปลี่ยนจากโปรอื่นมาเป็นออนไลน์แชมเปี้ยนซิมเฉยๆก็ได้นะครับ ก็เสียค่าบริการ สามสิบ บาทใช้ได้ สามสิบ วันนะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆก็ไปดู ในคลิปอื่นๆที่ผมได้เคยรีวิวไว้นะครับ ออกจากหน้าจอตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ผมจะกลับเข้ามาที่การเช็ครูปโทรศัพท์นะครับว่า ในขณะนี้นั้นนะครับ ผมเหลือโปรอะไรอยู่นะครับ เพื่อที่จะได้มองเห็นว่า ในการทดสอบครั้งนี้นั้นนะครับ เราจะ ได้เข้าใจตรงกันนะครับ ขณะนี้นะครับผมก็จะเหลือในส่วนของ Pro ทู ไอ ดี เท่านั้นเองนะครับใช้งานได้ถึงวันที่สิบสองนะครับเห็นไหมฮะก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับ ซึ่ง Pro ทู ไอ ดี นั้นนะครับสามารถแลก point ก็ได้นะครับหรือว่าสามารถที่จะ เติมเงินก็ได้นะครับก็หลายวิธีการนะครับหรือว่าจะโหลดดาวน์โหลดแอป ทู ไอ ดี สมัครวันละสองกิกะไบต์ ฟรีทุกวันก็ได้นะครับตรงนี้นะครับแจ้งให้กับท่านผู้ชมเมื่อเรามีแค่ Pro ทู ไอ ดี นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ ผมจะเลื่อนตรงนี้มาให้นั้นเท่านั้นเองนะครับเมื่อเรามีแค่ Pro ทู ไอ ดี นะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ เข้ามาใน YouTube ได้นะครับต้องแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบก่อนว่าโปรเหล่านี้เป็นโปรที่แถมมาเพื่อที่ต้องดูผ่านแอปเท่านั้นเองนะครับผมจะคลิกเข้าไปที่แอป YouTube นะครับหรือท่านผู้ชมจะเข้าไปที่เบราว์เซอร์ต่างๆก็ได้นะครับ รอสักครู่นะครับ เห็นไหมมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็จะใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับ หรือว่าผมจะคลิกเข้ามาในส่วนของ คลิกเข้าไปตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ผมคลิกเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมมันก็จะหมุนอย่างนี้เรื่อยๆนะครับก็ไม่มีเน็ตนะครับเพราะว่า Pro ทู ไอ ดี นั้นไม่สามารถที่จะเล่นในส่วนของแอป YouTube หรือว่าเบราว์เซอร์อื่นได้นะครับผมออกจากหน้าจอตรงนี้นะครับ ผมจะคลิกเข้าไปที่ Google ก็ได้นะครับท่านผู้ชมเอาง่ายๆว่าถ้าไม่มีเน็ตนั้นจะโชว์ขึ้นเห็นชัดเจนกว่านะครับ ผมก็จะพิมพ์เข้าไปนะครับ เป็นรูปผลไม้ก็แล้วกันนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับรูปผลไม้นะครับ ตรงนี้จะเห็นชัดเจนกว่านะครับถ้าหากว่าไม่มีเน็ตนะครับหรือว่ามีเน็ตเพียงเล็กน้อยนะครับรูปผลไม้ก็จะเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีเน็ตนะครับเดี๋ยวก็จะโชว์ขึ้นมาที่หน้าจอเลยนะครับแต่ว่า อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับรอนิดนึงนะครับเห็นไหมฮะ ก็คือไม่มีเน็ตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ ง่ายๆนะครับ ผมออกจากหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชม เข้าไปดูในรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปที่ผมได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็จะ ทำการ คลิกให้ท่านผู้ชมมองเห็นกันละกันนะครับในส่วนของ ลิงก์ดาวน์โหลดของแอป อาร์ เอ็ม ซี นะครับนะครับท่านผู้ชม ก็จะอยู่ที่ใต้คลิปนะครับให้ท่านผู้ชม หากว่ามีโปรในส่วนของ ท่านผู้ชมที่ เหมือนที่ผู้รีวิวนั้นได้แจ้งไว้นะครับก็สามารถคลิกเข้าไปง่ายๆนะครับอันนี้จะเป็นแอปเน็ตประจำช่องนะครับเพื่อใช้ทดสอบในการ ที่เราจะเชื่อมต่อท่องอินเทอร์เน็ตได้นะครับให้ท่านผู้ชมนั้นคลิกเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับเห็นไหมฮะ ผมจะเลื่อนให้ท่านผู้ชมดูนะครับตรงนี้จะเป็นของ ดี แท็ก นะครับที่เป็น D ตัวหน้าตรงนี้นะครับ เป็น ดี แท็ก ทั้งหมดเลยนะครับ ดี แท็ก จะต้องมี Pro Viber นะครับ เห็นไหมฮะ ต้องมี Pro Viber ตรงนี้นะครับก็สมัครสี่สิบเก้าบาทต่อเดือนโดยประมาณนะครับเห็นไหมฮะ ต่อไปนะครับผมเลื่อนขึ้นไปนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของใช้ได้ทั้งสามซิมครับไม่ว่าจะเป็น เอ เอส เอ เอส ก็ Pro Super Social นะครับ True ก็ ทรู ไอ ดี นะครับ ดี แท็ก ก็ Viber นะครับอันนี้ได้สามซิมเลยนะครับ เห็นไหมฮะ อ่าแล้วผมก็จะเลื่อนขึ้นไปนะครับในส่วนลำดับที่เป็นตัว T ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นี่ T แล้วก็ขีดขีดตรงกลางแล้วก็เป็น D นะครับก็คือ True กับ ดี แท็ก นั่นเองนะครับ อ่า True ก็ Pro ทู ไอ ดี นะครับ ดี แท็ก ก็ Pro Viber นะครับก็ใช้ได้สองซิมนะครับตรงนี้ เห็นไหมฮะ ผมจะคลิกเข้าไปง่ายๆนะครับตอนนี้ผมใช้ในส่วนของ Pro ทู ไอ ดี นะครับ ผมเอาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมจะคลิกเข้าไปที่ เอส จี เอ ที ดี นะครับใช้ได้ทั้งสามซิมนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับหลักการนั้นนะครับเราก็จะเมื่อเราเลือกเซิร์ฟเวอร์เสร็จนะครับตรงนี้เราเลือกเสร็จเราก็จะมาคลิกตรง อาร์ เอ็ม ซี นะครับแถบนี้เลยนะครับ ถ้าเชื่อมต่อติดนะครับ ก็เอาง่ายว่าขีดสีขาวก็จะวิ่งจากซ้ายไปขวานะครับแล้วก็จะมี Connect ตรงนี้เห็นไหมฮะง่ายมากนะครับอันนี้จะเป็นเซิร์ฟถาวร อัตโนมัตินะครับที่ได้เครดิตจาก Real Master Cyberman นะครับชื่อก็คล้องจองกับ อาร์ เอ็ม ซี หรือ Ruankaew Mobile Channel นั่นเองนะครับเชื่อมต่อติดก็จะมีรูปกุญแจเกิดขึ้นที่แถบบนของหน้าจอนะครับเห็นไหมฮะ ตรงเหมือนตรงซ้ายนี่ก็เหมือนเหมือนหมวกนะครับขาวๆแล้วก็มีรูปกุญแจขึ้นตรงกลางนะครับ เมื่อเราเชื่อมติดต่อติดเสร็จนะครับผมก็จะออกจากหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะกลับเข้าไปใหม่นะครับ เลื่อนให้ท่านชมดูนิดนึงเห็นไหมฮะ เอส จี เอ ที ดี หนึ่ง Net Free VPN นะครับ Connect Me ไอ ดี นะครับ Connect Me ไอ ดี เสร็จก็หมายความว่ามีการเชื่อมต่อกันเรียบร้อยนะครับ เราก็จะกลับเข้ามานะครับเข้ามาดูในส่วนของ Google นะครับ เข้ามาที่ Google ก่อนก็ได้นะครับ ที่เป็นรูปผลไม้เมื่อกี้ไม่มีใช่ไหมฮะ ผมก็จะลองเข้าไปที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะคลิกคำว่ารูปผลไม้ใหม่นะครับ ถ้าหากว่ามีมีเน็ตเพียงเล็กน้อยนะครับ รูปผลไม้หรือว่าเบราว์เซอร์ก็จะเกิดรูปผลไม้ขึ้น เท่ากับว่าตอนนี้ได้มีเน็ต VPN ที่เราอาศัยสะพานซิมนะครับ ซึ่งไม่ได้ใช้ในส่วนของเน็ตจาก เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้เน็ตจากโปรเน็ตนะครับ แต่ว่าอาศัยในส่วนของ โปร ทรูไอดีนะครับ เพื่อเป็นสะพาน ข้าม ผ่านไปสู่อุโมงค์นะครับ ลอดไปสู่แอป เขาเรียกว่าลอดไปสู่เน็ต VPN จากต่างประเทศนะครับ เห็นไหมฮะท่านผู้ชม ฉะนั้นนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้เบื้องต้นที่ อาร์ เอ็ม ซี หรือ Ruankaew Mobile Channel จะนำ มา สร้างและก็ให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับ เรียนรู้นะครับ หรือว่าท่านที่มีความสนใจและก็อยากจะใช้งานในส่วนของ เน็ต VPN เน็ต VPN ด้วยตัวเองนะครับ ก็ถือว่าสิ่งไหนที่มีประโยชน์ท่านผู้ชมก็ลอง ศึกษาไว้นะครับ ทดสอบทดลองดูนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้ทั่วไปในการที่เราจะเล่นเน็ต VPN ได้อย่าง สบายใจนะครับ แต่ว่าในการเชื่อมต่อนั้นนะครับผมจะเลื่อนให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงนะครับ มาดูแถบด้านใต้สุดนะครับ เครือข่ายอาจได้รับการทดสอบครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเตือนเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าในส่วนของการ เขาเรียกว่าการเล่นเน็ต VPN นั้นได้มีผู้สอบถามไปยังค่าย ซิม ซิมหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าสามารถทำได้นะครับ วันนี้ Ruankaew Mobile Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย วันนี้ขอบคุณทุกท่านทั้งผู้ติดตามและท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ